สองสามสี่ห้าขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ญาติโยมบ้านขามเปี้ยน้อยนะครับนี่ผู้อุปถัมภ์ค้ำชูวัดวาพระศาสนานะครับมาปีนี้มีแต่คน หล่อขึ้นสวยขึ้นนะครับนี่ หันหน้ามองกล้องเด้อนี่เด้อ นะครับนี่ โยมมารอใส่บาตรอยู่ตรงนี้นะครับนี่เด้อใส่บาตรก่อน ทำบุญแต่เช้าๆนี่ขอให้โชคลาภร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงแข็งแรง เงินไหลนองทองไหลมาซื้อหวยก็ขอให้ถูกทุกงวดทุกงวดเด้อ นะครับรอคณะสงฆ์อยู่นะครับนี่ นะครับหลังจากเดินธรรมยาตรานะครับมุ่งหน้ามาสู่วัดขามเปี้ยน้อยแห่งนี้นะครับนี่ เด้อคณะสงฆ์ที่มาด้วยกันนะครับ พระอาจารย์พระครูสิริปัญญาวิชัย พระอาจารย์สมุทัยวิสารโทนะครับนำพาคณะสงฆ์นะครับ เดินธรรมยาตรามาแล้วก็ออกรับบิณฑบาตจากญาติโยมนะครับ โยมก็มารอใส่บาตรอยู่ตรง นี่นะครับทางออกวัดนี่นะครับนี่ เด้อ หลวงพ่อเจ้าอาวาสนะครับนี่ยังหนุ่มๆอยู่นะครับ ออกบิณฑบาตวันแรกนะครับ ที่ นะครับออกมาจากวัดสมศรีบ้านขามเปี้ยน้อยนะครับ ครูบาอาจารย์ที่เดินธรรมยาตรานะครับ หลวงปู่ช่วยนึกว่าโดนเจาะยางแล้วนะครับยังสบายอยู่นะครับนี่ หลวงปู่แอดนะครับมาทางลัดนะครับ ถึงเร็วกว่าปกตินะครับ <laughs> เด้อนะครับ แข็งแรงดีนะครับอากาศสิบเอ็ดองศานะครับเพิ่งจะมาเจอที่นี่นะครับนี่ เด้อแต่มันไม่มีลมนะครับก็เลยเหมือนกับไม่หนาวเท่าไหร่นะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพคณะสงฆ์นะครับออกรับบิณฑบาตจากญาติโยมนะครับบ้านขามเปียน้อย อำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมนะครับ เข้ามานี่เป็นวัดสมศรีแล้วนะครับนี่ นี่นะครับครูบาอาจารย์ที่เดินธรรมยาตรา มาถึงที่นี่นะครับพักแรม อยู่หนึ่งคืนแล้วนะครับ มีเวลาอยู่ที่นี่สามวันสามคืนนะครับก่อนจะเดินทางต่อไปที่ วัดศรีบุญเรืองบ้านหาดแพงนะครับถิ่นฐานบ้านเกิดของพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บภาพไว้นะครับนี่ คงจะอีกสักสามสี่วันถึงจะได้ลงเฟซนะครับถ่ายไว้เฉยๆนะครับนี่ ยังผู้สุดท้ายอยู่เด้อ
อ่า สาธุสาธุเอาไป
<laughs> นะครับข้าวจนหมดเลยนะครับ เด้อ
สาธุสาธุ
ขอให้หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยเด้อร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงแข็งแรง อืมสาธุสาธุ สุขภาพแข็งแรงแข็งแรง ส่วนหวยนั้นให้ซื้อตัวมันออกเด้อ
เบิดเลยบ่ครับเนี่ย
แล้วแต่แล้วแต่ สาธุสาธุสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงสุขคนเด้อ นะครับมีช่างกล้องนะครับ ช่างกล้องภาพนิ่งสนิทนะครับ พระสุคงเดโสระโตนะครับนี่ กำลังลุ้นอยู่ว่าจะมาออกรับบิณฑบาตได้ไหมนะครับ เพราะว่าเมื่อวานนี้ใช้ร่างกายหนักเหลือเกินนะครับ <laughs> ลุ้นแต่คนอื่นนะครับไม่ได้ลุ้นตัวเองนะครับนี่ หมู่บ้านไม่ใหญ่เท่าไหร่นักนะครับ มาปีไหนก็จะถ่ายภาพไว้แบบนี้นะครับเพื่อเป็น อนุสรณ์ชีวิตนะครับในช่วงงาน ออกเดินธรรมยาตรานะครับพระอาจารย์พระครู สิริปัญญาวิชัยนะครับเจ้าคณะอำเภอศรีสงคราม เจ้าวาดวัดบ้านท่าบ่อนะครับอำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนม จัดงานปฏิบัติธรรม ที่วัดศรีสงครามนะครับมาตั้งแต่วันที่สิบ สี่มกราคมนะครับก็เลย อยากจะพาครูบาอาจารย์มาโปรดญาติพี่น้องของตัวเองนะครับ ระลึกนึกถึงบุญคุณของพ่อของแม่ของญาติพี่น้องนะครับอยากให้ ทำบุญใส่บาตรนะครับ กับคณะสงฆ์หมู่ใหญ่นะครับก็เลยกราบอาราธนา คณะสงฆ์ตลอดถึงแม่ขาวแม่ชีผู้ปฏิบัติธรรมนะครับ เดินธรรมยาตรา มาโปรดญาติโยมญาติพี่น้องนะครับเพื่อให้ได้บุญ ด้วยกันนะครับนานๆปีละครั้งนะครับจะมีโอกาสแบบนี้นะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ญาติโยมบ้านขามเปี้ยน้อยนะครับถิ่นฐานบ้านเกิดของพระอาจารย์พระครูสิริปัญญาวิชัยนะครับเจ้าคณะอำเภอศรีสงคราม บ้านท่าบ่อนะครับจังหวัดนครพนมนะครับนำพาคณะสงฆ์มาโปรดญาติโปรดโยม ในถิ่นฐานบ้านเกิดนะครับหลังจากจัดงานปฏิบัติธรรมมา ตั้งแต่วันที่สิบสี่มกราคมนะครับ ก็เลยนำพาคณะสงฆ์แม่ขาวแม่ชีนะครับเดินเดินธรรมยาตรา มุ่งหน้ามาโปรดญาติพี่น้องนะครับที่ถิ่นฐานบ้านเกิดนี่นะครับนี่ สุขภาพแข็งแรงเด้อคุณตาเด้ออายุหลายปานใดปีนี้
เจ็ดสิบเจ็ดเลยได้
เจ็ดสิบเจ็ด โอ้ ไปให้ไปหน้าได้สบายแม่นบ่นี่
ได้อยู่
โอ้แข็งแรงคักเนาะ สาธุสาธุสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงทุกคนทุกคนเด้อ โยมผู้ชายก่อนค่อยจะเป็นโยมผู้หญิงนะครับนี่ สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้อ สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยทุกคนเด้อ สาธุสาธุ สาธุสาธุ